Matcha ลองคิดสภาพบ้าน Matcha ดูก็ได้เว้ยว่า บ้านตัวเองอะมันควรจะวางห้องน้ำไว้ฝั่งขวาหรือฝั่งซ้าย
ฉันไม่มีอยากมีเดบีได้รับได้ไหนก็ใส่ ตามนี้ แล้วก็ อย่างนี้นะแต่ว่า เขาสงสัยแน่นอน เพราะนั้นเราก็เลยต้องทำอะไรให้มันปกปิดให้ได้มากที่สุด เราก็ มันติดได้ป่าวะ เอาล่ะทุกคนถึงขั้นตอนการสร้างแล้วนะครับตอนนี้ซึ่ง ตอนสร้างมันก็สร้างนานนะผมก็เลยตัดสินใจว่า ผมอัด replay มาไว้ที่เดียวดีกว่า แล้วก็ทำไปนานมากนะประมาณ2ชั่วโมงได้แต่ไม่ต้องห่วงครับคือเราทำเสร็จแล้วเราก็ออกแบบมาจากครีเอทีฟมาแล้วเราก็มาสร้างอันนี้แต่ว่า เราสร้างเสร็จปุ๊บอะเราจะให้ขุดเลยมันก็ไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่าเดี๋ยวเขาหนีได้ เราก็เลยครับผมว่าเดี๋ยวสร้างอันนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย ก็ต้องไปจับ Elder Guardian มาขังแถวนี้ครับซึ่ง โหใช้เวลานานมาก Elder Guardian อะพูดจริงๆเป็นขั้นตอนที่ยากที่สุดละ ไม่ได้ยากที่มันจับมานะครับคือก็ยากแหละที่จับมาแต่ว่าก็จะมีตรงอื่นอีกนะครับก็เห็นแบบมาตะกี้ก็คือ มินเข้าโลเคทีไปเช็คของแล้วก็ตอนนี้นะครับสองคนนั้น ผมมองหัวดำ ก็ติวชีวะเสร็จแล้วก็เลยมาช่วยสร้างครับผม จังหวะนี้ ก็ประมาณนี้ครับผม สำหรับ ประมาณ2วันก่อนวันเกิดครู ใช่ แล้วก็วันพรุ่งนี้มีปฏิบัติการ ไปจับ Elder Guardian กันนั่นเองนะทุกคน ยิ่งใหญ่มากทุกคนยิ่งใหญ่มาก
บ้าน Matcha
ฮะมึงพูดว่าอะไรนะ
โคตรเกลียด ฮะเปล่าไม่มีอะไร
มึงบอกว่ามึงเป็นคนสั่งให้แมงสาบบุกบ้านกูเหรอ
อ่าฮะ
มานั่งคุยกับแม่กูไหม ไฟฟ้าไม่เอาอย่ากูนะโออีโออี
หรือว่าเวลาสมมติมันจะสร้างบ้านอะมันลองคิดสภาพบ้าน Matcha ดูก็ได้เว้ยว่า บ้านตัวเองอะมันควรจะวางห้องน้ำไว้ฝั่งขวาหรือฝั่งซ้าย
เดี๋ยวอะไรแตก
ฮะ
อะไรแปลก
แตกไม่ใช่แปลกพี่
แปลกอะอะไรนะ
อ๋อ durability ต่ำ netherite boots เลเวล12โอ้ยเล่น หยุดได้ปะสวย
ต้องย้ายราง จากซ้ายเป็นขวาแค่นั้นแหละ อีก20กว่าวิน่าจะทำได้ เออ potion หมดสวย
อ้าว phantom เข้าไปอยู่ใน Nether what the fuck
อ๋อย้ายแล้วนี่หว่า
แน่นอนด้วยดิ ก็มันก็รวมอยู่ในนั้นไงคือแอร์มันย่อย่อมันย่อไปเรื่อยๆใช่ปะล่ะมันก็แค่เอามันย่อเฉยๆแต่แค่ว่ามันจะยาว
เยอะ เยอะฟังผมนะ
อะ
เรา อันนี้ไม่ได้เราขนส่งอันนี้ไม่ได้เราต้องขยาย portal ก่อน
ขยายเหรอไม่ต้องไม่ต้องพี่ปรับแล้ว
ต้ อง ผมเช็คแล้วพี่ ผมลองเอาใส่ด้านขวาแทนอ่ะมันออกมาด้านขวาพี่คงไม่อยากเห็นมันตายอีกรอบนึงเนาะไอคนที่แบบว่าพยายามเอาแบบว่ารสนิยมอ่ะรักเพศเอารัก
ความจริงแล้ว กูว่านะ
รักนะรักสัตว์นะพี่ get ป่ะแบบว่าอย่าความเมียนกับสัตว์อะไรเงี้ยพี่เขาอ่ะพยายามจะเอาตัวเองเข้า LGBTQ นะพี่เข้าไม่ได้โดนแบน สมควร
สมควรแล้ว
อ่ะเอ้ย เอ้ยเช็คดิเช็ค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 อ่ะเดี๋ยวนึงนะพี่ผมอันนี้
เราตรงกลาง
ใช้ไมคราฟเฟอร์แนน
คือ ไอ้ Nether Portal อ่ะมันระบุไว้อยู่แล้วมันจะออกทางไหนเออใช้ได้ใช้ได้ออกกลาง ทิศก็ถูกแล้วด้วย
สวย
CPU แตก
ฮะ
คือ CPU มันมีปัญหาเว้ย แบบว่าเหมือนว่า เอ้ามาใช่
ฟ้าอยู่ไหน
ถึงปลายทางแล้วอย่างปลอดภัยและไม่ตกลงไปข้างล่างตามแผนที่วางไว้
ไฟฟ้ารู้เปล่ามึงลืมอะไร
แต่คนอย่าตกลงไปล่ะ
ลืมอะไรเหรอ
โชเวล
อ๋อไม่เป็นไรทิ้งไว้ตรงนั้นแหละ
ใส่ไว้กล่องตรงไหนวะ โอ้นี่ไง
ตายไอ้โยน
ก็เดี๋ยวพยายามเก็บให้หมดที่สั้น
อาหารกูหาย
รวมกันไปแล้ว
อืม
กูว่ากูโดนปล้นอาหาร No not the keeper
โอ้ไม่ใช่ ไหวไหม
เกมอ่ะ
พี่ช่วย Matcha แล้วถึงจะเกินจำเป็นไปหน่อยก็เถอะ
ถามมาคอยังไงวะ
หมายความว่าไอเทมล้นกล่องไม่จมไม่จม
พี่ เกือบจมเฮ้อ เกือบจม
นั่นแหละบอกแล้ว
พอดีเลือดเหลือแค่นี้พอดีเลือดเหลือแค่นี้
โคไหนวะเนี่ย อ๋อนั่น
ว่าทำอะไร
ไม่ตายนะ
แหลกอีกแล้ว
ว่าชา
แหลกพี่ผมแหลกอ่ะมันแหลกอ่ะคุยมันแหลกอ่ะคุย
เจอ โอ้ย
มันแหลกแบบว่าในจังหวะทำไมมันถึงแหลกวะเกมทำไมเกมมันแหลกจังวะช่วงเนี้ยจริงๆ เอาละ เหมือนมาเขาจะกลับมาเป็นปกติแล้วพี่ ผมพอผมมาใช้ตัวเกมหลักกันนะพี่
อ๋อฮะ เราก็ยัดมอดเลย
ยัดมาไปแล้วพี่ เนี่ยไอบีรันลื่นกว่าด้วยพี่ ฮะ
ไม่มีอะไรหรอก
อ๋อเสียงมันเหมือนสลามอ่ะ
อ๋อ โอเคให้น้ำเรียบร้อย
โอเค สวยงาม
ถ้าจะบอกว่ามันขาดน้ำก็เลย ใช้พลังไม่ได้มันก็นานอยู่นะ
เดี๋ยวไปใช้ไอ้นี่ก็ได้ตรงค่ะนะ ตรงไฟฟ้ามันก็เข้า portal ไปก่อนดิ
มีพกพาอยู่มีพกพาอยู่
มีอันนึงอ่ะหน้าประตู portal บ้านเรา
เออว่ะเดี๋ยวเอาตรงนั้นก็ได้ดีกว่า
เออไอ้นี่เช็คกูพกพาอยู่แล้วนะ
เดินไปสักพักมันก็บอกว่าค่อยๆแบบค่อยปาดีกว่าจะได้ลองมีเกาะจะได้ไม่ต้องเปลืองด้วย
อย่าให้เพิ่มของ
เอ๊ะ Matcha ลองปลาตรง
เฮ้ยเดี๋ยวมันใกล้แล้วโคมันใกล้มันใกล้มันใกล้
ปะ
นี่นะ แถวนี้ปะ
Matcha ลองปลาลองปลาลองปลาปลา
โห
หายไปแล้ว
ฮัลโหลคุณโค
โห เอ๊ะ
ไม่ใช่เน็ต
<laughs>
ชมชมแล้วว่าดีขึ้นด้วยนะ คุณโค
เออเขากลับมาแล้ว
เฮ้ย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 คุณโคระวังหลัง
โอ้โหระเบิด
โอ้โหระเบิดโคมานี่ตรงนี้ตรงนี้ โค
ไม่ใช่เจอหลุมแล้วใช่ไหม
แปะแค่ข้างบนก็ได้มั้งข้างล่างไม่ต้องแปะ
ใช่ โคมานี่ ไอ้เนื้อเพลิงมันลงตรงนี้อ่ะ
เดี๋ยวจัดการเอง อ๋อปลาเกิน
มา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 
มาเร็ว
ตรงนี้ใช่ไหม Matcha
อืม
ตรงนี้นะ โคมา
ไป
ว่าละ
เนี่ยอ้าวมีคนลงมาด้วยเลย
ไม่เข้ากับลืม
คนดูทาง
ไอ้เหี้ย
ผมไม่ต้องออกมา
ขอ
ไปก่อน
เอาไปเอาไป
ไอ้ฟ้า
เอาไว้
เอาไป
ไป
เอา
เออปิดดิ
ไป เอาไอ้ลำบากไปไหน
ปิดดิ ใครวะ มันไม่อยู่ที่ผมอยู่ที่ใครไม่รู้
บ้าเอ้
Happy birthday Happy birthday to you ร้องดิ
ย
โอเค
ร้องดิ
Happy birthday เอ้
เออ
Happy
ยมาแล้วไม่ใช่มันน้องกุ๊กสวัสดีครับน้องกุ๊ก
เฮ้ย Happy birthday to you
Happy birthday to you
What?
มันกะโคอ่ะพี่
Happy birthday ไง
ฮะ
วันนี้ก็เกิดของโควันนี้ก็เกิดของโค
เอามา เอาเนื้อหนึ่งเอาเลยเลยเอาใหม่เอาใหม่ทุกคน
ใช่ มันไม่ขึ้น
กว่าจะมาเนาะ
Happy birthday to you
Happy birthday to you Happy
Happy birthday
birthday to you
to you มาไม่มาสะ
Happy birthday Happy birthday Happy
Happy birthday Happy birthday Happy ไปหนึ่งนะมาสะไปไหนอย่า
Birthday
birthday
เพิ่งทำอะไรต่อนะหลังจากทำอะไรเสร็จ ขอไปถูก
เออ เราจับเจ้าของงานขัง
โอเคไปฟ้าขึ้นมาก่อนเร็ว
ไปหนึ่งนะอ่ะวางเตียงทุกคน save ไปก่อนจะเริ่มอะไรทุกอย่างนะมีคนฝากมา Happy Birthday คนหนึ่งก็คือบูโอเคบูเขาขอฝาก Happy Birthday โฟด้วยแล้วก็พี่ซีก็ขอฝาก Happy Birthday ด้วยเสร็จแล้วก็
เป็นอะไรกัน
เขายังไม่ได้เป่าเค้กเขาเลยเขายังไม่ได้เป่าเค้กเขาเลย เขายังไม่ได้เป่าเค้กเลย
เขาไม่ลงไม่ล่วงเขาไม่ล่วง
เอา
ไปคุณโคไป
เอา
นี่หว่า
save เตียงยัง
แล้วแบบครูมาครูตรงไหนอ่ะครูตรงไหนอ่ะ
กลับมาได้ไงเนี่ย
save เตียง
มันไม่ได้
อ้าวยังไม่ได้เปิดเหรอ
อ๋อ
กดถูก
Matcha
ไอ้เหี้ยใครมัน
อ่ะ save หน่อย save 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 save
กินนมด้วย
มันปรับยังไงนะ
แต่ก็สกายเลย
เกือบดีแล้วว่า
เกือบดีแล้วอ่ะ
มีประโยชน์
เออ
อ่ะ
เอาฟองน้ำไปซะ
ใครมันก็สรรหา
คุณโคไป
Elder Guardian มันเล่นเนาะ
ก็ไอโคพวก
<laughs>
ป้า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 
นี้
คนส่ง Elder Guardian กันเนี่ยโอ้โห
อ่ะ ช่างมันแผน ก็เกือบดีแล้วเกือบแผนเกือบได้นะไม่ไงลืม
พังไปสอง
ลืมไปมาปิดไป
ไป save save อีกเหรอ
ลืมเอาบล็อกมา
บ้าไอ้เหี้ยแม่ง
เอามา
เดี๋ยว
ป่า
เดี๋ยว
ประตูมันเพิ่งเปิดเพราะงั้น diamond หาย
โอเคเลย ช่างมันเถอะแค่นิดเดียว
ทำไมม่วงจังวะ อ๋อ shader
เอาไหมเอาไหม
ก็ ธรรมดานี่
เออขี้ฟันมังกรลืมเลยเลย จะมากระจกมาด้วย
มีพกมาแล้ว
โอ้ยเหี้ยแม่ง
ฟันมังกรด้วย
ไว้คราวหน้าแล้วกัน
ไม่มีอยู่2 ขวด
สองขวด
ไม่ 3 ขวด
เดี๋ยวจัดการห่อนี้กัน อ๋อ
ประเด็นคือลืมเอาบล็อกมาแหละประเด็น
โอ้ยคนยืนนะมึงยุ่งตีนด้วย
เอามา
การเล่น sniper ที่ดีนะครับทุกคน วันเกิดโคนะครับทุกคน
โอเค อีกคนหนึ่งทางแล้ว
เหลือเท่าไหร่
เฮ้ยไทเดนปลาปลา
ได้หมด
เฮ้ยเฮ้ยไอคนปาไทเดนอะโดนตบอยู่
เสาไหนอะ มีเสาเหมือนกันอะ
นี่เลยตอนนี้เลยตอนนี้
เห็นปะเนี่ย
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
อุ้ย
วาย ว้ายเอ้ยไม่ตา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 ย
มีบอลมีบอล
ขอไม้เหรอ
ลืมเตรียมอะไรอ่ะอุ้ย
ครับ
พ้นแล้ว
ทุกคนหลบหน่อยนะทุกคนหลบหน่อยนะเดี๋ยวทุกคนหลบหน่อย
โอเคได้
เฮ้ยมันจะเตียงมันจะเตียง
ไม่ ได้วะ
มึงวางไม่ได้มึงอยู่ใต้มึงอยู่หน้ามังกรมึงจะวางได้ที่ไหนล่ะ
จบ
อ๋อเออ
เฮ้ยโหลืมเตรียมของดีมา
โอ้โห ฟรีดีเอ็ม
เดี๋ยว
ใช่
อ่าเถาวัลย์ ไอ้เถาวัลย์ฟ้า
โอ้นี่ไงมาแล้ว
คนได้เวลไปเท่าไหร่ อันไหน
มีใครเอาท็อตมาไหม
อ๋อมีฉันเก็บมาก่อนแล้วเรียบร้อยแล้วอยู่
เสียดายมากเลยไม่ได้เอาเถาวัลย์ฟ้ามา
จับไข่มังกร
เดี๋ยวนี้ขอจับหน่อยขอจับหน่อยขอจับไข่มังกรหน่อยขอจับไข่มังกรจับจับจับ
เย็น ขอจับไข่หน่อย
แล้วส่วนแฮกเกอร์ก็จะมีระบบ
ไข่มังกร
drop ไข่มังกรกับ drop shulker box มันตีมังกรรอบต่อไป
ไปทุกคนอยู่ตรงนั้น เอา Ender Pearl
อ่ะ เขากลับไปแล้ว
อ้าวโค
เขาก็มาแค่นี้แหละ
โคไปเอาอิเลท่ากัน
โซเดียมมาเปลี่ยนใหม่หรือเปล่า กูใช้โซเดียมเลยนะ
อ้าว กูเผลอไปมองหน้าได้ไหมเลยนะชิบหาย
เหรอวะแล้วโซเดียม
ก็โซเดียม
น่าจะเป็นเพราะเอ็นเบต้า
ไป ไม่วะ
ลองตัดหลายตัว
ช่วยหน่อยพี่ Enderman มันตามจองมาจองผ่าน